สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องพลังงานไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้านะคะ เป็นพลังงานรูปหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอีกรูปหนึ่งได้ และทำให้เครื่องมือต่างๆ เช่น โทรทัศน์ พัดลม หลอดไฟ ตู้เย็น สามารถทำงานได้ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ พลังงานไฟฟ้าจึงมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ไฟฟ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ผลิตมาจากโรงไฟฟ้า โดยอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงาน ไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่ เพื่อผลิตไฟฟ้าค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าคืออะไร ไดนาโม เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอาศัยการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้า จึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ ไดนาโมนะคะ จะทำงานโดยอาศัยการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดง ผ่านสนามแม่เหล็ก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนขดลวด จึงเกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดทองแดงขึ้นค่ะ การหมุนของไดนาโมจะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง การหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแม่เหล็ก และแบบที่สอง การหมุนแท่งแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดแม่เหล็กค่ะ ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการหมุนของไดนาโมนะคะ จะมีปริมาณมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ความเร็วในการหมุนขดลวด ถ้าความเร็วในการหมุนขดลวดช้าจะผลิตไฟฟ้าได้น้อย แต่ถ้าความเร็วในการหมุนขดลวดเร็ว ก็จะผลิตไฟฟ้าได้มากค่ะ ข้อที่สองนะคะ จำนวนรอบในการพันขดลวด การพันขดลวดนะคะ ถ้าจำนวนรอบน้อยจะผลิตไฟฟ้าได้น้อยค่ะ แต่ถ้าการพันขดลวดจำนวนรอบมาก จะผลิตไฟฟ้าได้มากค่ะ ข้อที่สามนะคะ จำนวนเส้นแรงแม่เหล็ก ถ้าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กมาก จะผลิตไฟฟ้าได้มากค่ะ แต่ถ้าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กน้อย จะผลิตไฟฟ้าได้น้อย แหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือแหล่งพลังงานที่มีจำกัด เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติค่ะ และแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ แหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะ ก็คือแหล่งพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์ที่ใช้แล้วหมดไป หรือเมื่อนำมาใช้แล้วไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ค่ะ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ ถ่านหินนะคะ เป็นแร่เชื้อเพลิงที่เกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ เป็นเวลาหลายล้านปี ถ่านหินที่นำมาใช้ผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย ก็คือถ่านหินลิกไนต์ค่ะ ในประเทศไทยนะคะ มีการพบถ่านหินที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางค่ะ ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินนะคะ ก็คือเกิดสารพิษบางชนิดเจือปนในอากาศค่ะ การผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินนะคะ ก็จะมีกระบวนการดังนี้ค่ะ หนึ่ง นำถ่านหินไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำ สอง ไอน้ำที่ได้จากการต้มน้ำไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สาม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา ส่งออกไปยังเสาไฟ สี่ ส่งเข้าสู่ชุมชน โรงงานอุตสาหกรรม ต่อมาน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ เป็นเชื้อเพลิงที่ได้จากการขุดเจาะชั้นใต้ดิน หรือใต้ทะเล มีกระบวนการผลิตเหมือนกับถ่านหินค่ะ แหล่งแก๊สธรรมชาติที่พบในประเทศไทยนะคะ ก็คือบริเวณอ่าวไทย แหล่งน้ำมันดิบที่พบในประเทศไทยนะคะ เช่น เชียงใหม่ สุพรรณบุรี เป็นต้นค่ะ ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ ก็คือน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัด และมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ การผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ ก็จะมีกระบวนการดังนี้ค่ะ หนึ่ง อากาศเข้าไปในเครื่องอัดอากาศ สอง เกิดการเผาไหม้ของส่วนผสมระหว่างแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันดีเซล สาม ทำให้เกิดความดันสูงจากเครื่องดันอากาศในห้องเผาไหม้ สี่ เกิดเป็นไอร้อน มีความดันและอุณหภูมิสูง ไปขับดันใบกังหันและเพลากังหันไปขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าค่ะ ต่อมาแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่นำมาใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมดค่ะ พลังงานลมนะคะ เป็นการผลิตไฟฟ้าโดยอาศัยแรงลมที่พัดมาปะทะใบพัดของกังหันลม ทำให้กังหันลมหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จึงทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ ในประเทศไทยนะคะ มีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลมที่เขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลมนะคะ คือหากความเร็วลมต่ำ จะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยค่ะ ต่อมาพลังงานน้ำนะคะ เป็นการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำ ทำได้โดยการสร้างเขื่อนขวางทางน้ำไหล แล้วอาศัยแรงดันของน้ำจากเขื่อน หมุนกังหันที่มีแกนติดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าออกมา ในประเทศไทยนะคะ มีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำ เช่น เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำนะคะ ก็คือการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำไว้จำนวนมาก จึงต้องตัดไม้ทำลายป่าในบางพื้นที่ค่ะ ต่อมานะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ต้องอาศัยเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ในประเทศไทยนะคะ มีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เช่น โรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ คือเซลล์สุริยะนั้นมีราคาแพงค่ะ สำหรับประโยชน์ของไฟฟ้านะคะ ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ เครื่องปิ้งขนมปัง ตู้เย็น วิทยุ เครื่องปั่น เป็นต้นค่ะ และโทษของไฟฟ้านะคะ การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด อาจทำให้ถูกไฟฟ้าดูด และเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ สำหรับการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะคะ ในการเสียบและถอดเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้จับที่ตัวเต้าเสียบ ส่วนที่เป็นฉนวนไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดนะคะ ควรติดตั้งสายดินเพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว เช่น ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้าค่ะ เมื่อร่างกายเปียกน้ำนะคะ ไม่ควรเปิดหรือปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเสียบเต้าเสียบ เพราะอาจถูกไฟฟ้าดูดได้ค่ะ ไม่ควรใช้เต้ารับเดียวกับเต้าเสียบหลายๆตัว เพราะจะทำให้เต้ารับได้รับกระแสไฟฟ้ามากเกินไป อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ ตรวจสอบสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปกติ ถ้าเกิดการชำรุดควรบอกผู้ใหญ่ให้แก้ไขทันทีค่ะ และเมื่อไม่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า ควรปิดสวิตช์และถอดปลั๊กออกทุกครั้ง โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนค่ะ ต่อมานะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด สำหรับโทรทัศน์นะคะ ปิดโทรทัศน์เมื่อไม่ใช้งานและถอดปลั๊กออกทุกครั้ง ตั้งโทรทัศน์ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อมาเตารีดนะคะ ควรรีดผ้าครั้งละหลายตัว โดยไม่พรมน้ำจนชุ่ม เมื่อใช้งานเสร็จควรปิดเตารีดค่ะ ต่อมาตู้เย็นนะคะ ควรเลือกซื้อตู้เย็นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า และไม่ตั้งตู้เย็นใกล้ผนังเกินไปค่ะ ต่อมาเครื่องปรับอากาศนะคะ ควรปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับขนาดห้อง และปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนจำแนกประเภทของแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้า เขียนลงในสมุด ถ่ายรูปแล้วส่งให้ครูในไลน์กลุ่มค่ะ